มีของมาฝากคุณมาพรมาก่อน
เอาเนาะพี่น้องเปิดภาพมากาบ่พรก็ได้แวะมาหาอ่าครอบครัวซองแม่ลูกเนาะพี่น้องหลังจากพ้น
โอ
เสาตกของยานี่เนาะ
้ ฝนตกแห้งเลย
พายุแฮงอะไรพี่น้องเอ้ย
มาพรสบายดีบ่
มื้อนี้ก็มากับบ่าวลาสบายด
โดยสบายดี
ี
<laughs> คือหมักถั่วมาให้เพิ่นตำมื้อนี้
<laughs> โอ
กับปิ้งป้ลา
อืมอืมอืม
โอ้ฝนตกแห้งอะไรเนาะ
โดย
ปลาตุ
อืมคือ
ก็ถือว่า
อืม บ่ได้หัวบ่
บ่บ่ได้หัวเราน้ำโตกนี่
อืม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 
นี่สภาพฝนตกโอ้เพิ่นเสียหญ้าได้พี่น้อง เนาะเสียหญ้าออก
เสียเว้นนี่
หลังจากเพิ่นได้ที่ดินเนาะเพิ่นเสียหญ้า
พอดีว่าพ้นเช้าตกสุเฮากลับมาพอดีเนาะ
โดยโดยบ่พอ
พ้นผ่านไป
เพิ่น อันนั้นหลังจากได้ที่ดินเพิ่นก็เสียหญ้าแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นก็ทำความสะอาด
<laughs> เออ
อืมเป็นจังได๋บ่ล่ะอัน
สบายดีบ่พร
อัน เรื่องไม้เรื่องต่อ
ก็ นั่นแหละการก็สิมีงบอยู่ประมาณ มุ่งสิบล้านนั่นแหละก็จักบ่ฮู้ว่าสิได้อิหยังแหน่
ทางอ้ายเกิดบ่
โดยโดยทางไอ้เกิดเพิ่นก็จะฝากมาให้
โอ้ อืมอืม
เนาะ ก็ยังเพิ่นยังบ่ทันได้ฝากดอกเพราะว่าเพิ่นว่าประมาณวันศุกร์
โอ
จักมื้อใดมื้อ
้เพิ่นรอเงินเพิ่นออกเนาะ
เออๆๆโดย
อืมอืม อ่ะสบายดีเด้
สบายดีสบาย
อ
สบายดีสบายดี
ดี สุด
<laughs> นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเหรอบ่
เป็นจั่งใด
นึ่งแล้วสุกแล้ว
อืม
บ่ได้เปียกปานใดแล้วว่าฝนตกบางอย่างนี่
มันพระนี่แหละ
อื
พระเล็กน้อยเนาะ
มเล็กน้อยแต่บ่ได้หัวเนาะ
โดย บ่บ่ได้หัว
อืม
อืม
แต่มันพระเขา
อืม
มันพระทันทีของผมไม่ได้พระ
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
กิน กินซีดนี่แหละ
โอ้ได้ซี้นกิน
<laughs>
โดย
ไปซื้อตลาดบ่
ตลาดน้อย
ตาน้อยเขามาขาย
มาขายเออ
อืม
เออ
เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง
ยามนี้ อ่ายามนี้บ่สบายดีเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสขาได้ดินเนาะ
แม่นแม่น
ใครแน่
เออดีใจนำเด้อ
แต่เมื่อ เมื่ออื่นนี่สิไปอาบน้ำอีก
เออ
อาบน้ำในวัด
อ๋อ้
โอ
เพิ่นเพิ่นเสียงแต่ผู้แต่นาวาผู้
ก็
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าว่ามาแห้ง
เออมาแห้งเห็ด
มาแห้งกุ้ม
มาแห้งกุม
คอยเข้าพี่เลยเลยแล้วคอยไปได้อาบน้ำ
มะแฮงคือมะเฮงบ่
มาแห้งพี่มาแห้ง
ผีพี่มาแห้งแบบว่าคุมเรานะ
พี่มาแห้ง
อ๋อเฮ็ดให้เราจ่อยจ่องจังซี้บ่
เออเข่ามันเข่าง่าย
โดย เข้าพี่เลยเลยบางคนตายสองศพสามศพไปเลยเลยแหละ
โอ้แหละมันควันคนคนควันอ่อน
ควันอ่อน
แล้วมันมันมันอยากกุ้มนะเขาเอิ้น
อืม
กุ้ม
มันคุมไว้นะ
โดย
ก็เลยไปอาบน้ำอยู่วัดอยู่ว่าอาบ
อื มโดย
เมื่ออื่น
น้ำมนต์เนาะ
โดยเมื่ออื่นไป
อืม
โดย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  มื้ออื่นเนาะ
โดย
โอ้วัดบ้านอันนี้แหละเนาะบ้านเจ้านี่แหละ
วัด บ้านเฮานี่แหละจุดซุ่มนี่
โอ้ก็ดี
น่าอย่าพอ
อื
โดยโดยโดยเป็นได้ได้น้องแนนนาอีกสี่ห้ามื้อนี่ก็ได้เข้าเรียนเนาะบ่พร
แม่นแม่นแม่น
โดย
โดย
เข้าวัน
อืม
<coughs> วันที่หนึ่งนี่แหละวันที่เท่าไหร่มันนี้สิบเจ็ดบ่
อืม มื้ออื่นว่าสิพาไปซื้อรถถีบ
โอ้มื้อนั้นลืมเนาะ
เออลืมมาแจ้ง
อืม
โดย
ข่าวสิพาไปซื้อรถถีบเด้อ
โดย
เออๆๆไปซื้อรถถีบแล้วเหลือก็คำว่าเงินเหลือก็สิซื้อสังกะสีให้ จักอันนั้นเนาะ
โดยโดย
อืมๆๆๆ
บ่ล่ะได้หยังมาฝากนะ
อันซื้อปิ้งปลากับตำบักถั่วข้าวแลง
โอ้ พอดีกินข้าวแลงเลยเนาะ
อืมเอาสิมอบให้เลยเด้อเอา
อืม
ขอบใจ
โดยโอ้โดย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 อืมๆๆนี่พี่น้องเอ้ย
ซี้นงัวบ่น่ะ
สินงัว
เป็นตาแซ่บเนาะ
โดย
อืม
<laughs>
แต่มันแหละสินตลาด
เออ เป็นตาแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
มัดละสามพันซั่นบ่
สิบ
มัดละสิบพัน
ตลาดหน่อยสิบในในจุดซุ่มก็เศร้า
อื มอืม อืมอืมอืม
บอนเศร้าหาก็มี มีสิบพันซื้อเศร้านี่เพิ่นมาขายอยู่พี่ก็ซื้อ
อืมอืม
คันเพิ่นบ่มาฮอดก็บ่ได้ซื้อ
โอ
เพิ่นเพิ่นมาฮอดได้ซื้อเสียเสียเวลาเพิ่นไป
้ เพิ่นก็สิเข้ามาได้เลยแหละคิดว่าเพิ่นได้ขายให้ซุมเจ้าแหละ
โดย โดยเช้าเลยเลยแล้วผู้เพิ่นไปฮอดผู้
เนาะ อืม ฝนตกวังยานี่เนาะพี่น้องบ่พรก็กำลังว่าสิมาลบไปอีกลบไปบ่อนผักเสา พ้นเอื้อนแล้วจังมาแห้งเถอะบ่
แห้งเลย
ได้ได้ลายบ่น้ำส่งเอา
แห้งเติบ จนเต็มถัง
อืมอืม
คุก็เต็มอันนั้นมาคุหัวให้มันอันนั้น
น้ำพลนี่คือน้ำใสจิงลิงเลยเนาะ
ใส่แล้วเอาน้ำไปถึง
อืม บ่คือน้ำสระน้ำเซได้คุณ
แม่น ไปทางได้มื้อนี้ไปผู้บ้านนาประสู
แม่นบ่พรก็เฮาก็มาจากบ้านนาประซู
โดย
มาแล้วก็แวะมาหาซุมเจ้าหั้นแหละ
โดย
บ้านนาประซูก็ฝนตกบัดนี้โอ้ยบ่พรคิดง้อพี่น้องเอ้ย
บ้านก็ได้อันบ้านนาประสูหั่นยังมีแล้วบ่
เลยประชิดไปเขาเจ้าว่า
เลยบ้านประสิทธิ์
อ่าเลยบ้านประชิด
อยู่กะโคกบ่หรืออยู่ในบ้าน
ก็เป็นหมู่บ้านเขาโลดแหละเข้าไป
โดยเขายังบ่จัก
เขาบ่เคยเข้าไปเนาะ
แม่ยังบ่รู้จักเลยบ้านแถวนั้น
อืม อืมอืม
บ่ได้เคยไปจักเทื่อ
คิดง้อเส้นทางเข้า
โดยโดย
เวลาเข้าบ้านนะประซูเนาะบ่ล่ะ
แม่น
โดยโดยโดยพร
อ้าว
มันแบบเป็นอีหยังที่แบบว่ากันดารก็ว่าแม่นเนาะเส้นทางแบบว่ามันมันเป็นขี้ดินดากนะ
อืม
เวลาฝนตกเลยมันมันลื่นไปหมดเลย
ทางแดง ทางแดง
รถไถนี่ประมาณสามชั่วโมง กลับกลับไปกลับมาหกชั่วโมง
เออ
อืม
มันมันใส่ได้แต่เลขหนึ่งเลขสองมันใส่บ่ได้
บ่เคยไปจักเทื่อบ่จัก
อืม
อืมอืม
โอ้ทุกเจ้าอยู่ในนี่ยังบ่ฮู้บ้านประซูมันไกลเนาะมาทอนเนาะ
บ่เคยไป
ไกลเติบไปพี่น้องเอ้ยสิบห้ากิโลเนาะ
ลูกเอ้ย ไปก็
อืม
ฮอดแต่ตังวายทางนี้บ้านโป่งเท่านั้น
โดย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 
บ่เคยไปทางพุ่น
ทางบ้านน้องตุ้ยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
พื้นไปหามื้อเช้านี่ก็ดังได้ดังได้เด้เนาะ
ดังเลยได้ค่ะ
หาบหนึ่งใช้ใช้การดังอยู่ประมาณ สามสี่ วันก็คือว่าคุ้มอยู่พี่น้อง
อืม โดยโดย
คุ้มและบ่ได้ดัง กลางเว้นเขาก็มอดเมียน
อืม
เนาะ
แต่เขาไปหันไปหนีสิดังไอ้ช่างจะนอดไผสิไหมกระท่อม
อืม
<laughs> เด้อไปหาอยู่หากินนะเนาะ
ไปแล้วเว้นนี่ก็ไป
ไปหาหยังกิน
ไปหา พ่อไปหาพื้นไปหาอีกเพิ่ม
หาฟืน โดยโดย
คือว่าได้ตึกแฮได้จันบ่เจ้าเนาะ
ได้คันมีแห่คันบ่มีแห่กี้
อื ม
อืม
เบิ่งหมูตึก
เอออยู่ในนี่นี่ป้ามันหลายเลยว่าพรอยู่นี่
ลาย
ว่าน้ำตกนี่เขามีแหนี่
บ่ สำนียังบ่ได้คนลายตอนสามโมงเช้าเขาลงตึกได้
จะต้องตื่นแต่ดึกมันบ่
สามโมงเช้าเขาก็ลงไปตึกเก่าเขาอยู่น้ำอายเขา
โอ้ เคยไปตุกตลอดเนาะ
โดย ตึกตลอด
โอ้บ่พรเนาะ
ก็ได้
เขามีผู้ใหญ่ใจดีเท่านั้นที่อยากซื้อให้เพิ่นก็ดีเลยเนาะ
คันมีแห่ แห่กะ
แฮมองได้ซะ
อุ้ยไผสิใส่เป็นจะน้อยมองสิขาด
<laughs> เอาแฮ
เกี่ยวตีนนะนี่ไปตายเท่าในน้ำ
เอ
ใส่เป็น
อโดยโดย
ใส่บ่เป็น
แต่แฮ
โดยแต่ว่า
ยานได้นะ
บ้านแต่แฮเนาะ
เป็น อืมอืมอืม
แห่หันใครแน่
เอามันกันนั่นแหละเขาว่ามีแฮก็คือสิดีว่าซั่นซะ
โดย
<laughs> เนาะ
คันมีแฮก็ได้กินปลากะปลาปลาใหญ่มา
เอา
มื้อวันก่อนเพิ่นก็เอากบให้ได้บ่ล่ะ
ได้ก็
น่ะเพิ่น
อ้าว
เออฝนตกนี่แมลงนี่เยืองได้แหละนี่
ไปเยื้องกบบ่ โอ
อืม้
สิไปบ่มื้อแลงนี่
จักว่าแหละไปเบิ่งคันบ่ได้แล้วก็
เออเออเอออย่าอย่ามันเนาะแซงอ่ะ
ยา
ปัจจุบันนี่ยามนี่ใส่เบ็ดกบเลยพุ่นนะ
แม่น
ยัง
อันนั้นบ่บ่พร
ยังยัง
แต่ว่าทางบ้านของเราเริ่มใช้แล้วล่ะ
ใส่แล้วทำน้ำน้ำเข้าถอกนี่เขาโรงเรียนใหม่ผู้ดีเลย
เดี๋ยว ทางพี่ยัง
บ่
โอ้เดือนสิบเอ็ดนะถ้าใส่ทึก
โอ้ไปใส่เดือนสิบเอ็ดนี่มัน มันได้ใส่แต่อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์เขาเริ่มใส่แต่ตอนนี้เลย
เออเท่านั้นแหละโดย
แต่ว่ายามมันได้เดือนช่วงเกี่ยวข้าวกบเนาะป๊าดโต
โดยโดย
อืม
ไม่ค่อยเคยใส่เดือนสิบเอ็ด
เป็นอีหยังที่คักหลาย
อืม
มันคัก
โดย
เป็นแต่ได้อันนอนหลับสบายอยู่บ่ปัจจุบันนี่
หลับไปสั้นแหละลูกเอ้ย
อื
มันอยู่
ม
ยานนี่แหละนอนไป
นอนไปเนาะถ้ามีสังกะสีก็คงจะดีเนาะหมอพรเนาะ
โดย
อืม
พอได้ปิดเปิดให้เป็นประตูให้เพิ่นเนาะ
โดยโดย
ถ้าสังกะสีเนี่ยมันก็สิดังโคกๆเคียกๆคนมาเนาะ
ก็ฮู้แล้วว่าคันเพิ่นมาดังกะซี
อืม แต่ก็อาศัยไฟโซลาร์เซลล์ส่องเนาะ
โดย
นอนโอ้ พี่น้องเอ้ย นี่แหละคำนอนก็ ระมัดระวังเอาเนาะ จะเฮ็ดจังได
โดย
สงสารแบบว่า อัน มีเฮือนมีซานแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องซานกะนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่ล่ะก็สิมีงบประมาณอยู่ประมาณสิบล้านว่าพร
อืม
ถ้าท่านใดอยากอันสมทบเพิ่มเนาะในการซื้อเสาซื้อหยังให้เพิ่นบ่
อ๋อ
คำ โดย
คือจังว่ามีทั้งช่องบ่าวน้อยเชียงรายได้
นะ
เพิ่นว่าจะสมทบเสากับสังกะสีว่ะ
อืมได้ได้ให้เพิ่นไปซื้อมาโลดเฮาก็สิซื้อเป็นไม้เส้นไม้หยัง
อื
อืมอืมอืมนี่แหละซะ
ม
สาธุลูกเอ้ย
อืมอืมอืม
เนาะ อืมอืมทางบ่ล่ะก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆแหละถ้ามีผู้อันได้อยากสมทบซอยเพิ่นก็ยินดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นล่ะ
ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ
สาธุลูกเอ้ย
โดยโดยโดย เรื่องการอยู่อาศัยก็ลำบากได้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่มี
ขั้นตอนต่อไปเนาะบ่ล่ะ
เสาหลัก เนาะ โดย
ก็สิเป็นเฮือนสมมุติ
เป็นเฮือนเนาะ
ดินก็ผ่านไปแล้ว
ดินผ่านไปแล้ว
โดยโดย
อยู่เป็นดินของตัวเราเองของตัวเองแล้วเนาะ
อืม
โดยโดย
แต่ว่าคือคือปัญหากอไผ่นี่นะเอาคือผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามว่าเอ้าเพิ่นซื้อซื้อดินบ่ได้กอไผ่บ่
บ่
เอาเฮาต้องทางออกได้มันดินมันแคบ
กอไผ่กอไผ่คนอื่นอีกบ่แม่นผู้เจ้าดินหั่นกอไผ่
บ่
ก็มีแต่เป็นดินเท่าแหละเราอยากจงไว้ก็ได้
นะ
โดย
เอออยากจงไว้ก็ได้หรือว่าอยาก
อยากทางออกแล้วมัน
อยากเฮ็ดปีสังเด้บ่อยากได้
โอ้ เพิ่นอยากทางออกหลายกว่าแล้ว
อยากค้างออกก็ได้
โดย โดย
ได้เบิดเพราะว่ามันเป็นอยู่ในดินนะกอ
อืม
หักผู้
อืม
ไผ่มันก็มันหก
ก็ก็ก็คือสิเว้ากันง่ายอยู่ดอกมันอยู่ในดินเท่าไหร่ได้ปานนี้
แม่นล่ะ
โดยโดย
อืมเฮาก็ขอเพิ่นตัดออกแล้วบัดนี้เฮาก็อยากให้มันหน้าบ้านมัน
โดย บ่ได้บ่ได้แม่นบ่ได้แม่นกอไผ่บ้านผู้เจ้าดินได้
มันสว่างไสว อื
กอไผ่บ้านนายบ้านหั่นเด้
ม โอ
อืม้
เพิ่น
นายบ้านมือมาเฮ็ดใบอันนั้น
แม่นแม่นแม่น
โอ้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 แสดงว่าขอเพิ่นตัดออกก็ได้ถ้าอยากตัดเนาะ
มือเขาเฮ็ดใบ จังว่าแหละ
อืมหรือว่า
เขายังบ่ได้อัน
หลายๆคนก็สิสงสัยว่าเอ้าบ่แม่นดินของตัวเองคือปลูกอ่ากอไม้พอบ้านไปทั่วทีปก็คือสมัยก่อนนะพี่น้องสมัยก่อนนะหมู่บ้านนะเพิ่นจะสามัคคีกันเนาะพี่น้องผู้ใดปลูกใช้ก็ได้หมายถึงว่า เวลามันเป็นแล้วก็กินนำกันเบิดนะพี่น้องตะกี้อะคือจะบ่มีหัวคันแดนเด้คนสมัยก่อนจะสามัคคีกันนะพี่น้องคือหมู่บ้านหนึ่งหาซ้ำกับครอบครัวหนึ่งเหตุผลนี่แหละเพิ่นจึงปลูกกอไม้พอบ้านทั่วๆไปเนาะอันนี้ก็คือกันนะพี่น้อง อ่ามีแต่ว่าเอาออกตัวนี้ก็ได้จงไว้ตัวนี้ได้หรือว่าเอาออกเบิดก็ได้มีแต่ว่าหารถ ถุยออกอะไรนะพี่น้องมันจากสีนั่นเนาะถ้าว่าทางนี่ก็ คือสิยากอยู่เนาะ อืม
นี่แหละเข้ามา
ตัวนี้เป็นหัวโพน
ฝนตกฝนที่เดินทางมา ฝนตกแห้งเติบอ๋อ อ๋ออ๋อแล้วก็อยากโก้มาเบิ่งสภาพการเป็นอยู่ที่เราครับก็โอเคอยู่มันบ่ได้หัวเนาะ
โดยบ่ได้หัว
อืมผ้าบัดตัวนี้ก็คือว่า
บ่หัวดอกไผ่บ้านอันนี้
หนาเติบแล้วนี่ อืมตัวดำหาจากหัวได้
โดยโดย
ตัวดำที่เจ้าคุมตัวก่อนนะหัวแท้ตัวนั้นเนาะบ่พอเนาะ
โดยโดย
แม่นละ
แต่ผ้าชนิดนี้มันบ่หัวเนาะเพิ่นเคลือบแบบว่าเคลือบเคลือบเงา
โดย
เคลือบเงาแบบว่าเวลาฝนตกใส่มันจะลื่นออกไปเลยนะ เนาะ ผ้านี่ หุ่นม้าก็สิกินปิ้งปลาเลย
มามาอัน มาจะกินปิ้งไก่เลย
อืม ไล่เลยเด้อมา
ห้อยนะลูก
ม้านี่มาแต่ไสบ่
มาแต่เหือนอันนั้นพุ
เออมันเคยอยู่นะเจ้าตะกี้เนาะตะกี้แต่ก่อน
มันติดบ่ค่อยบ่ได้เว้าบ่ได้อันนั้นมาบ่ได้กระแทกนะ
ก็คือแบบมาเฮือลุงโจยนั่นแหละแบบมันได้เศษอาหารมันมานะบ่ล่ะ
อืม อืมแต่ว่าบ่แม่นของเฮาเนาะ
บ่
ก็มีเศษอาหารมามา
บ่แม่น
ถิ่มให้มันกินมันก็อยู่เลยได้บ่พอนี่
บ่แม่นกะมันมาอยู่ปานนี้แหละเขาเอาคืนบ่ได้คือเขาเว้าหันเอาคืนน่ะบ่ได้เจ็บเป็น
อืม
อื
อยู่นำผู้ใดผู้นั้นอ่ะ
มโดยโดยโดย
แม่นบ่
โดย
โดย
คนแถวนี้ฮะบ่
โดย
อืม
เอาแล้ว
เขามีความเชื่อกับแม่นอีหลีได้บ่พอเลย
นั่นนะ โดย
ถ้าแพ้เอาคืนก็แบบเดียวก็เอาเคาะนะเอา
โอ
เอาเขาเขา
เคาะกลับ้คืน
เออ
แสดงว่า
อืม
นั่นแหละ
มาที่อยู่นั่นก็
เอาขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นบ่ได้คันมันจะไปเองแต่มัน
แม่นบ่
เออแปลว่าเขาเขาเอิ้นว่าอันมามันมันมันบ่อยากอยู่นำเฮาแล้วนะเราต้องปล่อยมันนะตามหลักเนาะ
โดย
เราก็ต้องให้
แสดงว่าทราบที่ตูที่ผ่านมาก็เป็นของเฮือนนั่นเนาะ
โดย
เออเออถ้าไปอยู่ในใช่ก็คืออยู่ในหันมั้ง
โดย
ก็สิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยก็ตามความเชื่อที่เพิ่นนั่นแหละเนาะ แต่ทางเราลุ่มผัดแนวหนึงนะไปอยู่แซกก็เอาคืนก็ได้ เนาะบ่พร
ขึ้นบ่ได้ได้ลูกมันไปอยู่แล้วปะเลย
โอ้
เอาเคาะขึ้น
อืม
ไปวิทย์แล้วได้เคาะเอาไปวิทย์
อืมโอ้สิกะเอ้าก็เป็นความเชื่อเนาะ มันก็ว่ากันบ่ได้พี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องแหละความเชื่อแต่ละชนเผ่ามันบ่คือกันเนาะบ่พรในในลาวเฮานี่มันมีหลายชนเผ่าได้
โดย
เนาะชุมเจ้านี่ก็เป็นชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่ง เนาะ แม่นบ่เลย
โดย
ชนเผ่าที่อยู่ในลาวเฮานี่ประมาณสี่สิบเนาะบ่พรเนาะประเพณีก็แตกต่างกันไปหลายรูปแบบเนาะ เฮาก็ เพิ่นก็เชื่อตั้งแต่พ่อแต่แม่ยังมาเนาะบ่พอเนาะ
แม่นแล้ว
อืมเฮาก็บ่สามารถไป ก้าวก่ายความเชื่อของเพิ่นได้พี่น้องเนาะ เอา บาดนี้ก็ได้ นี่แหละเอามาเบิ่งสถานการณ์หลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ยมาอัปเดต อันทางครอบครัว
ว่าเป็นอยู่จังใดเนาะ
อืม แต่ละมื้อครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ หลังจากซื้อดินซื้อดอนกะ เรื่องเสากะ ทางบ่อน้อยมาอันนั้นแหละบ่ มาแจ้งข่าวดีแล้วว่าเรื่องเสาเรื่องเสา
มาได้เสา
ทางเฮาผู้แลเงินมาผู้แลทางว่ากันใหม่คร่าวๆเนาะเพิ่นก็บ่ทันว่าว่าหับปากอันยังเนาะเพิ่นว่าเออมีแต่ว่าวันนั้นวันนี้เพิ่นสิผากมาให้เนาะ
โดยโดย
แต่ก็ เห็นเงินใจสิมาบอกเนาะถ้าว่ามันบ่เห็นเงินเฮาก็ยังบ่ทัน
โดย
การันตีได้เนาะบ่พอเนาะ
โดย
เพราะมันก็บ่แม่นของเฮาเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็คร่าวๆซื่อๆเนาะ ก็มันคนเฮามันก็บ่แน่บางเทื่ออาจเพิ่นมีเรื่องจำเป็นทางอื่นเพิ่นก็
โดยโดย
บ่บ่ได้ให้เฮาก็เป็นได้แม่นบ่
โดยโดย
เฮาก็บ่ได้อันนั้น ว่าเพิ่นดอกแต่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะรออยู่แล้ว
โดยโดย
เพิ่นเว้าเพิ่นก็หาอยู่แล้วนะ เนาะ แต่ว่ามันคนเฮามันมองอนาคตบ่เห็นว่าซั่นซะ เนาะก็เลยบ่ทันได้แจ้งข่าวดีบอกคร่าวๆ แต่คือเรื่องเพิ่นว่าสิซื้อขี้ดินนั่นแหละเพิ่นก็ว่าสิฝากมาในมื้อนั้นแหละแต่ว่าทางบ่พรมีงบก่อนก็ดีใจนำที่ว่าซื้อไปก่อนแล้วเนาะบ่พรเนาะ เนาะ ก็มีข่าวดีหยังก็สิมาแจ้งให้ ทราบในมื้อหน้าพุ่นแหละเนาะคันมันมีเนาะ
โดย
คันคำว่ามีปึ๊บเฮาก็สิไปได้ดำเนินการสั่งไม้มาให้เลยเนาะ
โดยโดย
มันก็บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องเฮือนนี่เดี๋ยวเฮาก็สิปรึกษากับทีมงานใหม่อีกทีว่าสิเฮ็ดขนาดใดเนาะ
โดย
แล้วว่าสิเอาจักเสานะเฮาก็ยังบ่แน่เนาะมันก็ ขึ้นอยู่กับอัน ไอ้การเป็นอยู่ของเจ้าแหละก็ว่าสิได้เพิ่มอีกหรือว่าบ่ได้เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แม่บ่จัก
เออเฮาก็บ่ฮู้อนาคตเจ้าของเนาะมันก็แล้วแต่บุญวาสนาเจ้าคือกันเด้อมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเจ้าการที่จะได้
โดยโดย
ส่ำใดส่ำใดเฮาก็ยังอันกำหนดให้บ่ได้เนาะบ่พร
โดย
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เรื่องเรื่องเฮือนซานแม่บ่จัก เฮ็ดลูกอีกตามแต่ใจลูกโลดเฮ็ดได้ได้เฮ็ด
อืม เพราะว่าการเฮ็ดเฮือนเนี่ยมันใช้แบบงบหลายได้ บ่จักอีหยังค่าสร้างค่านั่นค่าโน่นค่านี่อู้ยสารพัดเลยเนาะยกตัวอย่างคือเฮือนน้องตุ้ยเนี่ยเฮาเบิดเป็นเท่าไหร่แล้วเนาะ
โดย โดย โดย
ทางบาละนี่ก็ซื้อไม้ซื้อตอกไหลไปกับประมาณสามสิบปลายล้านแหละ
โดยโดย
บัดนี้ค่าสร้างก็ เท่าไหร่ล่ะหมอพร
ยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านรวมนั่นรวมนี่อีกโอ้ย
เออ
เป็น
โดย
หกสิบปลายแหละบาดนี้แล้วก็ยังบ่ได้รวมมัน
ป้าปานนั้นเนาะ
ตะปตะปูยังยังพอท่านรวมมันอีหยัง
โดย
ลูกติง
หกกบ
บันไดวงกบ อะไรกะ
สังกะสี
สังกะสีอีกตะปงตะปูอันนั้นก็สิบสองเสาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเข้าไปติดตามเบิ่ง
แม่นได้ อันพวกลูกนี่ไปเว้าเองสร้างเขาก็โกงเอาโกงเอา
อืม
อะไรได้
โดยโดยโดย
สร้างนี่ได้
เฮา เฮาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเฮาสมมุติว่าคือเฮาซื้อเพิ่นมันขาดอิหยังเฮาก็สั่งอ่า
โดย โดยโดย
อันซื้อไปให้เพิ่นน่ะนะเนาะ
โดย
เฮาก็เบิ่งนะหั่นแหละเฮาบ่บ่มีไผโกงไผดอกนะ
โดย อันลายลายไปได้อันสร้างหันจ้ะ
ก็ ก็ประมาณยี่สิบห้าล้านเนาะ มัน อืมก็พอสัก
ราคาประมาณนี้
ราคาประมาณนี้ราคา
โดย จนแล้วเนาะ
เพราะว่าบางบางคนน่ะให้สามสิบ
จนแล้ว
บางคนสามสิบ สี่สิบ
อืม
อืม
แต่อันนี้คือว่าถูกสุดเลยเพิ่นว่าในในในแถวนี้นะ
โดย โดย
อืม ก็ แต่ว่าเฮาเฮ็ดทางเฮือนบ่อแก้วก็สิบหกล้าน
โดย
แต่ว่าก็ได้กินข้าวนำกันนั่นนะได้กินข้าวนำบ่อแก้วอิหยังประมาณนี้
อืม
โดยโดย
นี่อันนี้ราคาต่ำสุดนี่ต้องต้องหาอยู่หากินให้เขาอีกบัดนี่
โดย
หันนะประมาณนี้มันก็หลายราคาพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อัน
เนาะแล้วก็อิงตามขนาดเฮือน
หาหาอยู่หากินให้อันสร้างหันบ่
แม่น
หาเองดอกอันหาหาซอยกันดอกหาอยู่หากิน
อืม
แม่สิหาซอย
คำว่าสมมุติว่า
หาหน่อไม้หาอีช่างได้แนวให้เพิ่นกิน
เป็นไปได้ โอ้คำว่ามีเนาะ
โดย
โดยโดยก็พู้นแหละคำว่ามีงบประมาณเข้ามาพู้นแหละเฮาแต่งบประมาณใหม่ก็ได้ส่ำนั้นหั้นนะ
โดยโดย
แต่ว่ายังบ่มีอันไผอีกที่สานต่อได้ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ก็ตอนนี้ก็มีทางบ่น้อยเนาะ
อืม
คือว่าเสาเนาะ
อืม
โดย
นั่นแหละ
แต่บ่ลากอาจจะเป็นไม้
ไม่เป็นแบบอาจสิสั่งแบบว่าสนิทเป็นไม้คือค้างอะนะข่าว
อาๆ
โดย
ข่าวหลังคาเฮือนอะนะข่าวตรงอิหยังประมาณนี้ได้ส่ำใด
โดย
สมมุติว่า อันเงินในจำนวนสิบล้านน่ะนะมันได้แค่สุดเดียวสมมุติว่าแป้นจังซี่ก็ป้าเข้าไปเกือบสิบอันสิบล้านแล้วเนาะแป้นปูนี่เฉพาะแป้นปูนะ
โดยโดย โดย
เพราะว่าแป้นปูเฮือนน้องตุ้ยเนี่ยเขาสั่งสุดเดียวฮะ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบแผ่นเนาะมันก็ป้าเข้าไปสิบสองล้านแหละ
โดยโดย
อันนั้นแป้นแอมได้ฮะ
โดย
แป้นปูอีกแปดสิบแผ่น
แม่นลูก
ป้าเข้าไปกับแปดล้านกว่า
โดย
อืมแต่ว่าของเจ้านี่ อันนี้ก็
บ่รู้เนาะ
งบประมาณคร่าวๆเฮาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดส่ำใดเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
โดย
นะแต่ว่าเพิ่นก็สมทบเข้ามาแล้วเนาะแต่ว่าเรื่องของอัน
โดย
อัน เงินสิบล้านมันก็สิได้มุ่งประมาณไม้แบบเป็นไม้เส้นไม้หยังอันคร่าวๆไปก่อนอิหยังประมาณนี้นะเนาะ
โดย
คำว่ามีเพิ่มเติมหรือว่าผู้ใดอยากสมทบเข้ามาเพิ่มเติมอีกก็ ยินดีพี่น้องเลยพอได้ซอยซุเพิ่นแหน่เนาะ
โดยโดย
ครอบครัวทุกข์ยากอีกครอบครัวหนึงที่ว่าลำบาก สับสนหลายเนาะบ่พอเนาะ
โดยโดย
เบิ่งแล้วก็นั่นแหละตั้งแต่เฮาติดตามมาเบิ่งแรกๆพี่น้องเอ้ยให้ห้องออกมาก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ มันก็นี่แหละเฮาก็ สถานการณ์เฮาก็มาติดตามเบิ่งเพิ่นแล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นเนาะก็ ทั้ง บ่ล่าและก็ทีมงานนี่ก็พอได้แต่เป็นสื่อกลางพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทอด ให้ สังคมรับรู้ว่ายังมีแบบนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ เฮ็ดตามที่เฮาเฮ็ดได้เด้อแต่ว่าการคาดหวัง ก็นั่นแหละได้ทำได้ก็ แล้วแต่บุญของเจ้าเด้อ แต่ถ้ามีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยก็ดีใจนะถ้าว่าบ่มีก็เฮาก็สิมาติดตามเบิ่งที่เจ้าไปเรื่อยๆเด้อ โดย ที่ได้ทำได้พี่น้องเนาะ โดย พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ เนาะ ก็ดีใจกับทุกคนที่ว่าได้ดินได้หยังแล้วเนาะ ดีใจเด้อ สู้ๆต่อไปเด้อ สู้ไป โดยโดยโดย มีแต่ว่ามื้ออื่นละจะได้เข้ามาเยี่ยมมายามใหม่อีกทีหนึ่งเด้อ สิได้กลับก่อน ขอกล่าวคำว่า กลับก่อนเนาะ
โอ้มื้อเช้านี่เพิ่น แปลงไฟโซลาร์เซลล์
ไฟแป้งให้นะ
บ่าวน้อยกับว่าสัญญาเพิ่น
อืม
ก็ถือว่าโอเคเลย
มันสาดไปเลยสิเนาะ
สาดสว่างเลยบัดนี้ ถ้ามีลักอีกลักหนึ่งก็ ใส่บางหันให้คัก เป็นของงัวเก่าเพิ่นนะพี่น้องก็เป็นลักดีเลยทีเดียวเลยไม้แกน เนาะ นะเวลาฝนตกแล้วน้ำมันจะขังแบบนี้
ฟังและได้พานานินโต
ขังแล้วบัดนี้แหละมันจะบวม
บวม
เวลาเดินอย่างปะเลดเปดปาดนะพี่น้อง บางคนก็สิว่าอีหยังปะเลดเปดปาดก็คือแบบ
ก็เป็นไรเฮาก็
ถ้าเป็นภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังน้อ ขี้ตมมันแล้วมันหล่ม ถือว่าโอเคแหละดอกนั่นเนาะโอ้ ส่องสาดเข้ามานี่ แล้วก็ดอกนี่ก็คำมีลักอีกก็ใส่สูงๆมาจากสีสว่าง ยังบ่ทันอยากเข้าบ่
โดย
อ่า
จักโมงแล้ววะจ๊ะ
ตอนนี้เป็นเวลาสิเข้าหกโมงแล้วได้
จากคนละ คำคนละจังยา
เอาละบัดนี้ข้อยสิขอตัว กลับก่อนเด้อ
โดย
มีแต่ว่ามื้ออื่น หรือว่า อี พี หน้าสิมาหาใหม่ดอก
โดย
อืม จังไดก็ อดทนต่อไปอีกหน่อย ไปก่อนน้องแล้วก็ทั้งแม่ สบายด
สีบายด
อยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าให้ได้ความขายอย่าให้มีจ้า
ี